อยู่กับช่องเด็กสายควันวีวันชัยโอมนะครับ นี่ก็จะพามาตรวจสภาพนะครับรถ มาหลายคันมากนะครับ เยอะมากคนเข้าเรื่อยๆนะครับ เข้าเรื่อยๆดูไปกันนู่นแล้วคน นะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับนู่นยาวยันนู่นเลยทุกคน นะ ครับ เยอะนะครับร้านนี้อันนี้ที่ตรวจสภาพนี้คนเยอะนะทุกคน มีหลายคันมาก ครับ หลายคันนะครับ เนี่ย เป็นฮีโน่ ปู่ก็มานะครับนะ นี่ ครับ ที่เด็ด M 3M นะครับ นี่ครับ หลายคัน
หลายคันนะครับหลายคัน
ใช่ไหม นี่ ทีเด็ด มีทรงสวย เสร็จนี่ โอ้อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย <laughs> รุ่นอะไรเนี่ย
จะล้มล้มที่
โอ้ย นี่สวยเว้ย ไงนี่สวย ครับ ว้าวคุณปู่อีกแล้วโอ้ย เยอะจังว้าคุณปู่เนี่ยโอ้โห
อะไรนะ
นี่ไอ้คันนี้
ย่างเนี่ยจะขับรถบังคับเขาอยู่เรื่องเนี้ย
นี่
ว่าอยู่แล้ว
นะครับ
พวกรถเสียสูง เต็ม แต่บนถนนดำเนี่ยผมเนี่ย
ลง ครับ
แต่ของเหนียว
3M นะครับทุกคนเนี่ย
ร้อน แอบไปเกี่ยงเขาด่าเขาด้วยความรู้
ลง
แหนบหน้ามันมาก
ครับ
แหนบหน้ามันมากกัน
ฮะ
ข้าวตั้ง8 9เกียร์นี่เนี่ยหน้าต้องเด้งเลยทีนี้10
ไปดิติเอ้า
เกียร์แล้วยังอยู่มั้งเนี่ยแต่ท้ายยุบหมด
แน่ ไปดิติ
หมูไว้
ไปดิ เองด้วยไปดิ ไปหลายคันนะครับ
ล้อเลยล้อ ไปเมาอ่ะ ห้างไม่ได้ครับ
โอ้นี่มันโถเมกา
เราก็กลัวกล้าแต่บ้านล้มหายคนที่มันไฟแรงๆก็ไม่เคยล้ม
อ้าวนี่มา เจ้า โว้เมกะ สามคัน สำคัญเลยวน ใกล้หมดแล้วนะทุกคน นี่ คันนี้เท่ อาจจะยกหัว โอ้ วัยรุ่นวุ่นวาย ไม่กล้าแก้ว โฉมแม่ โอ้มันมีข้างหลังอีกอ่ะ โอ้ นี่คนปู่อีกแก้วโอ้โหคนปู่อีกแก้วโอ้โหเยอะจังเลย มองกับคนปู่ครับ อ่อน หลายคันมาก นะครับหลายคันมากข้างหลังอีก เดินดูข้างหลัง เดินดูหลัง เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหลังครับ มีเยอะคน โอ้จากนั้นโล่งเลย โอ้คันนู้นไปจอดอะไรนู่นเนี่ยเฮ้ย ครับคือด้านท้ายรถแต่ละคันนะครับ ไงทุกคน นี่ ครับ มีแต่ฮีโน่นะครับ ฮีโน่มาตรวจเยอะนะครับ มีปู่ด้วยนะคนที่เยอะอ่ะ เนี่ยโคตรเยอะเลย ตัวรุ่นฮีโน่เนี่ยคน นี่ นะครับ ชอบ นะครับ โอ้เสริมใหญ่น่ะ ใหญ่น่ะทุกคน โอ้ยนี่เสริมใหญ่อะ
อืมไปดูดิเดี๋ยวไป ดูเรื่อย
โอ้คนเยอะ
<laughs>
โอ้โห นี่ ครับ โอ้โหเยอะมากเลยทุกคน นะครับนี่ เยอะนะ เนี่ยโคตรเยอะเลย เยอะโคตรรถที่มาตรวจสภาพวันนี้ นี่ นู่น ไปแล้ว เฮ้ยคันนี้ดิทุกคน เป็นไง นี่ นี่เป็นไง เดี๋ยว นี่ครับ หมดแล้วทุกคน ร้านโล่งเลย โล่งเลย ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ มีแล้ว ไม่มีแล้วคุณรถ ผมไม่มีแล้ว ขอเดินทะลุช่องก่อน เยอะมาก เครื่อง แล้ววนไม้แก้ว นะครับ จะทำนี้ให้หมดนะครับ นี่เป็นไง เยอะนะคนกันนู่นเลย สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ ฝากกด ตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บายครับ